เออ
Hello สบายดีท่านผู้ชม
เออสบาย
ยินดีท่านผู้ชมเข้าสู่บ้าน Bao Lao Texas เด้อ
นะ
มื้อนี้บ่าวลาวออกมาอยู่หลังบ้านท่านผู้ชม
บอกเขาบอก
พี่อ้ายพี่ชายเพิ่นก็มาเล่นน้ำเพิ่นมายาม
Family first.
ก็
No, no,
บ่าวลาวก็
no, not you.
บ่
เขาบอกว่า
มีหยังสู่เพิ่นกินดอกพากันกินเฟอท่านผู้ชม
บ่เกี่ยว เขาบอก
แต่ว่าอาหาร
no คอยนั่น
สุดยอดละเฟอเนาะอยู่ในบ้านเฮาเด้
my job first
สมเทียบเฮาอยู่บ้านนอกเขาก็มีจะเข้าไปในเมืองได้จังได้กินนี่นะแม่นบ่ไงไอ้เฮิม
บอกว่าต้อง take care ครอบครัวได้
เออ
แม่นบ่เฟอนี่คันเจ้ามือตอนเจ้าอยู่บ้านเจ้านี่จะไปไปไสจังได้กินเฟอนี่นะ
บ่มีแล้วอยู่บ้านบ้านเขาบ่
ตอนสมัยยังน้อย
อะ
มีเพิ่น
บ่มีต้องไปกินอยู่สวรรค์เขตพุ่นแม่นบ่
ไปหา บอกไปฮานอย
โอ้
ไปหาหน่วยบ่จังได้กินเฟอ
ฮานอยจะกินได้
สวรรค์พุ่นแหล้ว
ไปสวรรค์พุ่น
สวรรค์บ่มีไหน
แม่นแน่เนาะแม่พ่อแม่เฮาบ่จักเฮ็ดได้เฟอมันว่าเป็นอาหารใหม่ได้แม่นบ่
ขับไปสวรรค์มีแต่ขับผ้าขาวทิพย์
เออ เออแม่นบ่
บ่มีบ่มีเพื่ออะไรบ่
กินได้กินแต่ไอ้คันสวรรค์
ขันไปสวรรค์มีแต่ผ้าขาวทิพย์
แม่นว่ะ
ขันจะกินเพื่อไปฮานอย
ไปหาหน่วย
หรือเอาไปโนดเวียดนามจึงได้
เออ
บ่เป็นเขามาไปกินเผออยู่สวรรค์บ่ได้บ่สวรรค์บ่มี
อยู่สวรรค์บ่มีเฟอมีแต่ผักข้าวทิพย์
บ่สวรรค์บ่มีเผอมีผ้าขาวทิพย์
ต้องไปใจกองใจกอง
เนี่ย
อ่า
อ่าแต่ต้องไปต้องไปเวียดนามจึงกินเผอได้
เออ
เออเพราะว่าอยู่สวรรค์นั้นบ่มีบ่มีห้านบ่มีห้านลาวขายเฝอมีแต่ห้านเวียด
อ่า อ่าแม่นแม่นแม่นนะคันไปสวรรค์มันหักไปแนวนั้นนะ
หมดอะไร กลับไปสวรรค์กินผักกระถิบ
เออ
ของกินบางหลายกว่าเฝอนี่
โอ้ ถ้วยมาเยอะนึงไหนเนี่ยทานผสมนี่เฟอนี่
ผู้ใดอยากไปสวรรค์นั่นมื้ออื่นจะมาหาข่อย
เออ
ข่อยจะพาไปสวรรค์
เออมือยังมีอีก
โอ้ยมีแต่บ่
อืมนี่พ่อบ้านดังครับพี่เด้อพ่อบ้านอ่า
หน้าบ้านข่อยเออ
วัดภูเขาทองทานผสมอ่าเป็นเป็นพ่อบ้าน
เอา มีหยังก็มาแวะมื้ออื่นมื้อเช้ามีหยังก็จะ
เออมืออื่นตอนเช้าเพิ่นว่ามาแวะรถบ้านเพิ่นน่ะนะ
เออมื้อตอนเช้า อันจะกายหกจะกายจะกายหกโมงครึ่งเลย
นะ ยากาเออต้องมันจังสิท่านกูบา
ก็จึงทัน
หากแต่ว่าก็ยังยังอยู่ยังหยาดน้ำต่อ
ยังกับบุญเข้ามาบัดเจ้าต้นหยาดได้ต้องหาต้นหยาดน้ำต้องหาหยาดสีเขียวได้
อ่า เออ เออหยาดอันนี้อยู่ในกวดมรกตนั่นแหละ
เออหยาดดาวน้ำน้ำหยาดก็มีมันมีแต่สองสี
น้ำหยาดมรกตเออ
น้ำสองสีมันเขาพอลองเพลงอยู่เลย
นะเพิ่นมายามบ่าวลาวมื้อนี้ท่านผู้ชม
เออ
บ่าวลาวก็บ่มีหยังให้เพิ่นกินนะครับเฮ็ดเฟอเออว่าอาหารสุดยอดบ้านเฮาหั่นละ
มันเขาปุ้นวะนี่
ว่า บ่บ่บ่เฟอ
มันลักษณะคือข้าวปุ้นวะ
สั่งคือกระปุ่นบ่
เออจะคือข้าวปุ้นเหรอ
เฝอเฝอเฝอ
แม่นวะ
เออ
ระเบียด
อ่าเฟอแม่นเวียดอ่า
เออเวียด
เออเฝอระเบียด
ลาวเขาว่าข้าวปุ้นเหรอนี่
บ่แล้วข้าวซอยบ่เขาเอิ้น
ข้าวซอย
อ่า
ที่มันเข้าใจไปด้วย
อ่าข้าวซอยข้าวซอยคือเฟอนั่นแหละ
ผู้ใดอยากมาเจอ
หากแต่ว่ามันนะเวียดนามเขาเอิ้นเฟอเนาะลาวเฮาก็บ่มีชื่อเด้เขาเป็นอาหารเวียดเขาก็เอิ้นเฟอ
มีผู้ใดมีผู้ใดอยากมาหาคอยเบอร์อื่นเจอกันวันวันที่
อ่า เออ
อันน้ำยาดคอยคอยหาให้เองบ่อยากเขาบ่เก็บไปจากมือ
อืม
แต่ว่าไทยมี
อ่า
ไทยก็เอิ้นก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอืม
ก๋วยเตี๋ยว
อืม
ไทยก็เอิ้น
ภาษาจีนก็ก๋วยเตี๋ยว
มันบ่กล้วยนี่มันสิกล้วย
อ้าวก๋วยเตี๋ยว
อ่า
ยังบ่มีแนวกล้วยจังซี่บ่มีแนวสิกล้วยจังซี่
อ้าว ก๋วยเตี๋ยวก็เฝอแหละ
อืม
มันส่องหากล้วยบ่เห็น
อ่า
เขาเขาว่าเฟอเนี่ยมันเกิดนำพวกทหารในภาพเฮ็ดทมิตนะ
โอ้ ย
เขาอันเอาเขากีลงอันใส่ถ้วย
มันบ่ซื้อกล้วยมันบ่แม่นเฮ็ดอันกล้วยโอ้ยว่ารู้เว้ย
อืม อืมก็มีผักไม่มีเนี่ยอ่ะใหญ่แซ่บจะบ่ไอ้เฮ้ย
แซ่บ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 ครับ
แซ่บนัวคือเฟอสวรรค์ในเขตจะบ่
บ้านเฮาเก่าเดือนหนึ่งกินเทื่อหนึ่ง
อืม เดือนหนึ่งจะได้กินเทื่อนึง
มันบ่มีเงิน
เออบ่มีเงินซื้อได้เนาะสมัยนั้นเนาะ ตอน
เอาเอาเงินมาแต่ไส
มันบ่แซ่บเลย มันบ่แซ่บจ่ายเงิน
อ่า
มันแซ่บได้กินฟรี
ไอ้จอยได้เป็นอะไรคือกับเฟอปักเซ่เฮาจะบ่
คือคือกันหมดอ่า
คือค่ายคือเนาะ อ่า
ขอแต่ว่าได้กินนะ
ค่ายเป็น ขอแต่ว่าจะได้กินอ่า
อ่าขอแต่ว่าได้กินแต่ว่าเฝออยู่
อ่า
บ้านไหนก็
โอ้มันสิไข่ได้ทานผู้ส้มนี่อ่าบ้านแต่เฟออยู่
คือกันหมด
พออยากพออยากมันไข่เฟ้อ
มันได้ก็ แซ่บ จะได้บ่ไม่แซ่บ
มันมันมันจะมันจะกินง่าย
อ่า
มันจะบ่ได้ยำ กลืนลุดเลย
อ่า
มันได้คน
บ่ละเส้นมันสิใหญ่โพดที่บ้านมันฟูเด้เด้
ได้นั่นแล้ว
เออแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดให้เด้
บ่
อืม บ่แม่นว่าสิบ่โทรแล้วก็โทรหาหมู่อยู่หากบ่มีไผมาไผก็ว่าอีกินอิ่มแหละ
นี่
นานกินนานกินแล้วมันก็ไข่แล้ว
บ่ต้องว่าแล้ว
อ่า
กันกินหมูมันถือไปมื้ออื่นเช้ามื้ออื่น
โอ้ยมันบ่เบิดอยู่แล้วอ่าเอามึงแล้วท่านผู้ชมเด้อกินเบิ่งเด้อ
ไป ก็มื้ออื่นเช้าถือไปพร้อมมื้ออื่น
อืม
มันจึงได้ซื้อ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 น้ำยาดอกมื้ออื่น
ถ้วยกิโลเด้อทานผู้ชมบ่แม่นว่าถ้วยน้อยๆเด้อเนี่ย
เอาถ้วยมันถ้วยยังไส้ยัง
หัว ไส้จัมโบ้พุ่นนะ อ่าถ้วยก้นเลิกได้ถ้วยเฟ้อแท้ได้ อืม อืม
วัยรุ่นนี่พิษเป็นว่าไปเลย
มันบ่ถ้วยบ่ มันบ่ถ้วยหมอกายเนาะ หมอกายยังกว่านี้
อืม
หมอกายกินมันซับเล็ก บ่ถ้วย หมอกายกิน
อืม
แท้ละบ่
โอ้ยตายยังไงมันเบิดลามส้ม
อืม
กินครับ ตอนมาเริ่มเทิมเลย เฟ้อเฮ็ดเอาเองเลยตามผสม ต้นตำรับ อ่าเพิ่นมาจากปากเซ่บ่แม่นได้ตำอ่าได้วีซ่ามาจากปากเซ่หรอกเพิ่นมาจากปากเซ่คนปากเซ่เฮ็ด
แซ่บกว่ามื้อในโลก
อืม
เราบ่เสือมาซีมโลด อันพวกขาย
อืม
ห้านเวียดเขาจะบ่นั่นบอกจะไปไปห้านเวียดเจ้าได้ซื้ออยู่นี่กินฟรี
เออ
ง่าย
เออ
ตัวนั้นตัวมันแซ่บหัน
เฟ้อห่านเวียดบ่สู้ว่าซั่น
โอ้ย
พักก็ไม่ครบ
คันพักจนบ่พอเก็บใบก้อยมากินนำก็ได้
งานพระบาทมันจะจะเปิดอยู่บ่จ้ะ
ฮะ
ลองกินเบิ่งกินโซ่เบิ่ง
บ่หมดดอกมัน
<laughs> เอาเบิ่งเอาคำใหญ่ๆเบิ่ง
บ่สิถือสิถือมาสิถือมาไปกินงานมื้ออื่น
หัวจะไปงานอยู่ว่ามื้ออื่นน่ะ
ไปละบ่โอ้ยคนมีงานที่จะไปงานไปงานไปเลย
วันอาทิตย์ไหน หัววันอาทิตย์ก็ยังสิไปอยู่ ถ้วยบางใหญ่ไว้มาขีบเทละหน่อยก็ <laughs> โอ้ย
งานดองงานดอง
เอ็ดอ่า อืม
ฮะ
แต่ว่าเพิ่นมายาม ถึงบ้านถึงเฮือนก็บ่มีหยังกินก็พากันเฮ็ดเฟอสู่เพิ่นกิน
อ่ามันคนดีเห็นบ่
เอออืม
มาฮอดคนก็ดีเฮ็ดเพื่อให้กินดี
คนดีคนงามคนจบเจือ คนหัวใจใหญ่
คนบ่หายเด้ คนบ่หายก็แปลว่าคนดี
คันห้า
คันถึงย่ามให้เด้เป็นเออเออ
กิ้งออก กิ้งออก
คนหายอืม
คันคันเพิ่นให้แล้วกิ้งออก
เออ
พอกินเหล้าหลายมันเมาแล้วกิ้งออก
อืม
ถามเขาว่าสิติดนี่หรือติดฝา
อืม
เขาติดฝาเป็นไงถ่ายรูปไว้จะไปติดในฝา
เออ
ติดฝา
ที่นี่เด้อ
ก็ติดนี่ฮันกิ้งออก
<laughs>
มันกินข้าว <laughs> มีบ่ทันใด ก็จะก่อนสิกิ้งออกหันเอาจากสามจอกสี่จอกกิ้งออกพอจะล้มเด้
อืม
มันย่างไปจะสะดุดเด้กิ้ง
กินเฟอมันอาหารง่ายๆเด้
โอเค
เป็นอาหารง่ายๆ ต้ม ต้มซุปมันก็กินรวด เฟอถั่วใหญ่ตามส้ม
ธรรมดา
ครับ เอาอีกก็ได้เรื่องง่ายๆ
บ่พอละ กินบ่หมดพอดี
อืมมีเยอะแยะเด้อคุณหมอนะ
หลาย หลาย
เออ
หลายหลายกว่านี้หมดละ
เออ
มันหมด
ธรรมดาเจ้าใส่ใส่ใส่กับเมื่อ
บ่
เขาเฮ็ดให้ก็ได้มันน่ะ
บ่ได้บ่
เนี่ยมา
อืม
เมื่อน้องชายจะพร้อม ใส่กับเด้อ
นะจอยเพิ่นก็มาจากฮุสตันพอได้เพิ่นมาทางไกลแต่ได้มากินเฟอเนี่ย สี่ชั่วโมงมาได้ทำผู้ชม
เพิ่นเพิ่นขี่ยนต์มาเอง
อืม ขี่เขาเอิ้นหยังก็ tricycle บ่ three wheel tricycle บ่
ใช้จะโก้แล้ว
tri เอ่อ tricycle อืมเพิ่นมี three wheel เลย
บินมา บินเอา
อืม นี่มาเล็กเนาะ
เพราะเพิ่นเพิ่นต้องได้เพิ่นได้บอลพอย่านเพราะว่า เพิ่นก็ขี่สองตีนยันล้มสี่สี่สามมันบ่ล้ม
เออ เพื่อความปลอดภัยโอ้ยสมมุติให้ความ รถใครแท็กของได้น้อยจอย
ว้าย
ใหญ่เนี่ยตีนบักใหญ่
พูดแล้ว
ง่ายง่าย
สมิมอืม
ไงล่ะบ่บอก
เขามันนี่บ่สะเทือนเลยบ่
สิบห้าอิน
บ่แล้ว
บ่มันมันแบบถ้าเฮาขี่ในทางเนี่ยเฮาบ่สั่นตึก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 ขึ้นกับเฮาขี่มอเตอร์ไซค์บ้านเฮาบ่
บ่แล้วบ่สั่นบ่สั่นแล้วบ่สั่น สมมุติขนาด
สมมุติขนาดเลยบ่ บ่บ่มบ่หยังเลยเนาะ
บ่แล้วบ่สมองบ่ยัง
บ่มีหยังนะ
มันใหญ่เด้ จักซีซีน่ะ
กับพันปลายแหละ
พันหกพันห้าพันหกแล้ว
สองพันปลาย
พันสี่พันห้า
พันสี่พันห้าซีซีโอ้
พันสี่พันห้าหมดแล้ว เพิ่มพันหก มีแต่พันสี่กับพันหก จักรถ
มันหอดีเลย
อืม เพิ่นมีไฟสกง
ของข่อยพันสอง ของตัวมันหกหรือพันห้า พันสี่ครับพันหกตัว เพราะว่ามันมันใหญ่หลายคุณมึงสังเกต
อืม
ส่วนหลายรุ่นมันมีพันหกกับพันแปด กะเบิ่ง
เพิ่นมีมอเตอร์ไซค์ใหญ่ตามส้ม ฮาร์เลย์เห็นบ่
อ่าฮอลลี่
เออฮาร์เลย์
อืม
ฮอลลี่
รักษาไปพันมาเนี่ย แบบนี้มันเนาะ
สามสิบห้าพัน
สามสิบห้า
เพิ่
เออ
อืม
นสิเว้าว่า สี่ห้าปีหลังมันสามสิบห้า
สามสิบห้าเออเดี๋ยวนี้แฮมขึ้น
เดี๋ยวนี้ขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
อืม
นี่ตัวหนึ่งอันตัวหนึ่งแบบว่า
เด่นตัวของแพงเหรอเนาะ
ไปจอดแล้วมันแวบลงหันตัวนั้นบอกตัวนั้นสี่สิบปลายสี่สิบห้าตัว ไปจอดแล้วมันแวบลงอ่ะ
หมดแล้วไฟเรียบร้อย บริบูรณ์
คนมายืมเอาไหม
บอกเอา อิ่มแล้ว
ขั้นตอนนึงเอานะฮันอีก
มีตัวหนึ่งไปจอดแล้วมันแวบลง บอกที่สี่ไว้
เออเขา เขาให้ไฮดรอลิก
อืม
บางนั้นสี่สิบห้าพันนะ
เพิ่นมี Harley Davidson สามล้อ
แต่ ชอบหาคนแปลงรถฮาร์ลีย์หมดดูไผไผนี่มีเป็น
อืม
มีบุคคลลาวแปลงรถฮาร์ลีย์ได้
อืมตั้งความมานะ ว่าให้กล้องนะ
Thank you, thank you,
มันมีแปลงได้แล้ว
อืม
มันมี แปลงมีไผแปลงรถฮาร์ลีย์มาเนี่ยมาหาอยู่เฮือนจะให้แปลงอยู่ให้
thank you เฝอเฝอ
รถบ่ได้ใช้แล้วมันมันติดบ่ได้คือ
ใจขอบใจขอบใจ
อืม เพิ่นว่าไผ
เอา
แป้งอ่าฮาร์เลย์ได้มาหาแน่อยู่เฮือนว่าสัตว์คนลาวเฮานี่ มาเล่นมายามนำแน่
รถข่อยมันชั่วฮะนี่
อืม
คัสตอม พอบ่ได้ใช้หลายปีพอตอนนั้น มันอันแฮนเสียองค์ะ ก็เลยว่าขี่บ่ได้เอาป้าไว้
งามนะตู้เย็นนะเพิ่นเอาเบียกเอา อืม
เลยว่าเลย
You thank you.
เลยว่าคลิปคลิปบ่ได้
ไผเป็นสร้างเนาะอยู่ไกล
ว่าผู้ใดเป็นกลาง สร้างแปลงรถจักรรถจักร
เขตดาดอลลาร์สปอร์ตเบิร์ด เพิ่นมีฮาร์เลย์เพิ่นอยากแปลงมันนะ รถจอดป้าไปละมันมันบ่ติดว่า
เดี๋ยวเขาสั่ง
จอดไปต้นโพด
เดี๋ยวเขาสั่งโพแปลงสั่งโพตายแล้วมันมูมันแปลง
เออสร้างเพิ่นตายแล้วว่าซั่น
อืม เอาตายมันแล้ว มีผลแปลงรถจักรเป็นนั่นเออ เวลคัม
เออแปลงรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้เงินดีเด้
เออ
เอาแปลงเลยก็เราโอเคเลยเป็นช่าง
อืม อืม
เนี่ย ทุกๆสร้างกันแปลงนั่นแหละเป็นเงินโลด
อืม ว่าแต่แปลงเป็นเนาะ
เงินเป็นได้โลด เราพอดีได้ลูกหันยังได้ลูกใหม่หัน จึงมาถามหันมันเขียนฟอร์ม ว่า
ใครอยากได้ลูก
มันพอดีได้ลูก
เพิ่นไปสร้างเจ้าไม่จะสร้างให้ลูก
บ่พอด็อกเตอร์รุ่นนี้ นี่แต่ว่า
อืมอยากได้
ซอยซอยคนยังได้รู้
เอออยากได้บีบี
อืม
ซอยผู้ใดจะเคยรู้แล้วมาหาเจ้าของ
อ่ะ
อ่าเจ้าของจะซอย
แม่นบ่
อืม
น่ะผู้ชายด้วยสิ
ผู้ชายก็ซอยกัน
ผู้ชายก็ซอย
ได้ผู้ชายก็ซอย
โอ้
อย่าจะไปหยาดจะพักเขาเลยเขากินเด้อ
เนี่ยเนี่ยสไตล์เขาเจ้าไอ้บ่เห็นอยู่แล้ว
นะ
น้ำบ่ติดอยู่นี่ใบไม้ครับ
กินเฟอ
แซ่บเลยคนอ่ะ
หืม
โอเคละ
โอเคอ่ะกินให้อิ่มไหมจอย
โอ้
ว่าเพื่อนมันลองใส่หิวเหรอ
กินไปกันมามันกินกินเดียวบ่ได้นี่
ยิ้มมันได้เลย
เออก็ตัวใหญ่ก็โดดได้
ยังไม่รอบแรงเลย
เบิดอังก่อนงาน
ยังไม่รอบแรงอยู่เหมือนเฮา
อืม
แล่นใส่อีก
เรื่องการเฮือนพอบ้านหมดละ
บ่แล้วเราแล่นเฮือนน้องเฮือนน้องพร
นะ
เฮือนความมีกินสะพายอยู่ดิ
แต่ว่าเฮานี่มันถึงลงก่อนเนี่ย
เออจังหากแล้ว
เมื่อก็ออกไปตามตามมาหาเจ้าไปถ่ายคลิปมันก็ว่าเพิ่นอิ่มแซ่บเพิ่นว่าเอาใหญ่คอยมันก็อิ่ม
อยากอิ่มเขาว่าแล้วนี่
อ่า
อีกแล้วลาว
ไปกูจักหักแพงเพิ่นทักทายมาได้เด้อเนี่ย
Thank you.
ไอ้เฮิมเฮิมเนี่ยอ่าลูกเมืองหยังเกาะเมืองนกเห็น
โอเค
อืม
เมืองไส
บ้านนาจารย์
เนาะบ้านมือน้ำสั่ง
มาบ่มีเราสาม
บ่มีน้ำสาง
มีอยู่ทง
โดยฮูเซ่ติ
มีอยู่นกนา
อยู่ใกล้ฮูเซ่บ่
บ่ไกล
สวรรค์นรก
อยู่ในบ้านบ่มีน้ำสางแต่มีน้ำคำอยู่ตรงตรงหน้าน้ำคำ
สวรรค์นรก
โอ้นี่นี่ก็จะมีบ่ได้ตีน้ำสางเนาะ
ก็มีหมดเลยเนาะ
ก็มีเขาก็
จักปีแล้วเจ้าหนี้จากบ้านมานั่นน่ะ
ว่ามันก็หลายปีแล้วเนาะ
แปดสิบห้าปีแล้ว
กะเอากาเบิ่งประมาณได้แล้วบ่อันน่ะห้าสิบกว่าปี
พูดแล้ว
ขึ้นกาย
กาย กาย
บ่ตั้งแต่ปีปะกะลอยอ่าหนีจากอ่าดงเห็นมาแต่ปีกะลอย
กาย กาย
ห้าสิบเก้าบ่
กาย
เก้า
หกสิบเก้าโอ้เฮ้ยทานผสมเพิ่นออกจากบ้านมาจากแต่สวรรค์เขตปีกะลอยหกสิบเก้าหนีจากบ้านนะ
กายกาย
อ่า
หางเมียเพิ่นบ่ได้มานำ
อืม
เพิ่นป้าไว้อยู่เรือนเมียเพิ่น
ว่าเมียก็เอาไว้อยู่ในว่าโมเมนว่าบอกเมียว่าเจ้าทายอยู่โตะอันน่ะห่มต้นวานี่เด้อข่อยสิจะหน่อยข่อยสิ
ว่า ไปสิมาเอาเออ
มาเอาเจ้า มาเลยบ่จัก
แนวมันปะเลย
เออโมเมนเงียบกับซากันโมเมนเจ้านั่นบ่จักไอ้เหิมว่าว่าตัวเมียไปเมียเอ้ยจะทาเขาอยู่นี่แหละเจ้าน้อยก็สิมาเอาว่าซั่นป้อมฮอดเวียงจันทน์ทับ
แนวมัน
มาไม่กล้าเลยอีกบาท
ว่าอยู่เวียงเพิ่นผู้สาวเวียงเพิ่นงาม
เอ้ยก่อนสิได้ป้าสาวอยู่สวรรค์เขตเนาะ
เอ้ ย
บ่ได้มีผู้สาวดอกบ่มีเมียดอก
บ่มีเมียตอนนั้น
บ่แล้ว
ยังเป็นผู้บ่าวน้อยอยู่แม่นบ่
บ่คือจะได้เมียดอกมันบ่จักสิเป็นได้เมียเนาะ
อ๋อยังเป็นผู้บ่าวน้อยอยู่ตอนนั้น
เดี๋ยวนี้ก็น้อยก็ผมว่ายังน้อยก็เดี๋ยวนี้
ลิ้นไปซื้อ
เออเรื่องนี้เป็นเบาเก่า
อ๋อ ซ้ำสิคือพ่อกับกายแปดสิบปลายปีพอดีเนาะ
เออ
ซ้ำสิคือฮอดบ้าน เวลาสั่งมันไปไวที่สุดเพิ่นว่า
ลง
เดี๋ยวนี้แปดสิบหกเดี๋ยวนี้
อืม
เลี้ยวมันลงคอยล่ะ
เออ มันมาลงนะมันขึ้นด้วย
เขาเหรอมัน
มันลงคอย
อืม
บอมันกิ้งลง
มันขึ้นไหนเหิมมันมาลงลงไหนมันขึ้นไหนนั่นน่ะ
มันกิ้งลง
นัมเบอร์กำลังใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไผได้นัมเบอร์หลายมันผู้นั้นใหญ่เด้ แม่นบ่
เออ
เออ
ไงเนี่ย น้ำหนักไม่เลยเป็นเจ็ดสิบห้าเท่าเลย ได้
เออ
ใหญ่
ใหญ่ทั้งกระโย
ใหญ่สมัยก็เช็คแค่ไร
เออ
ขอได้ว่าตั้งให้เขาได้
อืม
อ่า
ตั้งตายเพียง
ไผหูจักฮักแพงเพิ่นอยู่ทางดงเห็นเนาะอ่าคันไผหูจักฮักแพงเพิ่นทักทายมาได้เด้อนี่
อ่า
บ้านอาจารย์มนว่าดงเห็น
ไอ้เฮิมเฮิมอ่า
อ่า
เออบ้านอาจารย์
เอออยู่ในเขตเมืองมันนะเออบ้านอาจารย์
อยู่อาจารย์พุ่น
อืม
น้ำเพจอาจารย์บ้านหมอมิบ้านหมอมิเพิ่นบ่แซ่น้ำน้ำสางบ่แซ่น้ำคำ
ก็
ใส่
โอ้มีน้ำค่ำหวะ
หวาย
ใส่เด็กโทษที่อยู่ได้ไหม
บ้าน
ฮะ เด็กเล็กโทบ่มีที่อยู่อยู่อ่าอยู่เท็กซัสอยู่ ดัลลัสเท็กซัสเด้อ
อ่าเราใส่
อ่าดัลลัสเท็กซัสสั่งมาได้
อยู่ดงครับ
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีอ้ายมีน้องบ่ก็บ่จัก
อ่า
เพิ่นอยู่ดงเขาเวียน
อ่า เพิ่นฮู้จักว่าเพิ่นมีแม่หากแม่ก็เสียแล้วเดี๋ยวนี้นะ อืมแม่มี
ผู้ใดมาสนใจ
เพิ่นอยู่ดงดง
พ่อพ่อเจ้าได้เสียแต่ตอนไหนอายุจักปี
ผู้ใดมาสนใจอยากกลับมา
มันน้อย
ฮะ พ่อจะเสียแต่เจ้าเจ้าจื้อจะบอกว่าพ่อจะเสียตอนไหน
รู้ บ่เจอ
โอ้
บ่เจอ
โอ้พ่อจะพ่อจะเสียแต่ก่อนเจ้าจะเกิดมาบ่
ก็บ่ฮู้นะข้อย
ไปพูดแล้ว
โอ้เจ้าบ่ฮู้
เล็กเล็กกำพร้า
เออเด็กกับว่า
โอ้
เล็กกำพร้าว่าเขาหรือว่า
บ่จักว่าพ่อแม่นไผเลย
อ่า
โอ้โอ้
สัมสายันโลด
อ่า
มันใหญ่อยู่อเมริกา
อ่า ไอ้จอยได้มามาไม่กล้าในตอนอายุจักปีไอ้จอย
ไปมาอเมริกาเนี่ยสักสองปี
สิบสองปี
อ่า
อ๋อมาแต่ปากเซ่เลยเลยกับเข้ามาในศูนย์เมืองไทยแล้วก็มาเลยบ่ล่ะบ่
ค่อยขึ้นเวียงก่อน
โอ้มาทางเวียงจันทน์
อ่า
โอ้
แล้วลอยน้ำข้าม
ลอยน้ำข้ามทางเวียงจันทน์
อ่า
จะจึงลอยได้
สิบสองปี มาเดือนในน้ำย่ำน้ำคลองเต็มบ่
อ่า
โอ้
เดือนเดือนสิบสอง
เดือนสิบสองก็น้ำลงแล้ว
อ่าตอนไฟไหม้ศูนย์
ลงแน่น้อย โอ้อ่า
นี่เนาะ ลงแล้ว
ไฟไหม้ศูนย์ค่อยเข้าไปไปตกน้ำคอ
ไฟหมดศูนย์หนองคายเออ เออ
อ่า ประวัติเจ้าของนี่ก็ ผ่านมาหลายปีหลายชาติแล้วของกระดิ่ง
สดสั้น ตอนเจ้าขามาเมืองไทยปุ๊บเจ้าตั้งใจบ่ว่าเจ้าสิมาเมืองอเมริกาเนี่ยว่าจะฮู้จักบ่ว่าเจ้าสิได้มาอเมริกา
บ่ฮู้
โอ้บ่ฮู้มีแต่มาฮอดแล้วจังสัมผัสไปสัมผัส
แต่ว่าฮู้แต่เขาไปฝรั่งบ่แคนาดาบ่เขาจะนะ
โอ้ เออบ่ฮู้ว่าอเมริกา
อ่าบ่ฮู้อเมริกา
บ่ทันฮู้อ่า เฮ็ดใจมีคนส่วนบ่จังได้มาอเมริกา
แต่ว่า บ่มี
โอ้
ค่อยเขาไปตมของเขา
โอ้เขาไปตมของเขาโลดอืม
แต่ว่ามันถึงตมละก็สัมภาษณ์ไปหมด
โอ้หลายประเทศ
เออหลายประเทศ
ประเทศ
ประเทศจีนประเทศหยังก็สัมภาษณ์
โอ้แต่ประเทศได้หับกับ
ได้
ไป
อ่าอเมริกา
อเมริกาหับเอาก่อน
อเมริกาเออ
อืม
มันหับเจ้าของ
อ่าหอยขั้นได้ไปเมืองจีนกับกลับอยู่เมืองลาวแล้วปั่น <laughs> พวกมาแต่เมืองจีนไปอยู่ลาวไปแล้ว
อ่าก็จะไปเมืองจีนเจ้าของอ่ะ ว้าย
บ่
เจ้าของก็จะเป็นใหญ่อะนะ
<laughs>
อ่า
เขาบอกคนกี่ไร่ไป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 จีน
เขาเอาเที่ยวเดียวแล้วจีนก็ยันตนา
หาเที่ยวเดียว
คนกี่ไร่เขามาอเมริกา
พวกไปยันตนาเลย
อ่า
ยังอยู่เต็มมายะอยู่พวกไปยันตนานะ
ไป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 
โอ้ไอ้
พันกว่าเลย
ไอ้เทนาเนี่ยเขากลับมาเนี่ยอเมริกาหลายเลย
อ๋อ
เขามา
แต่ว่าเขา นวดอยู่ล่ะ จบมานิวเจอร์ซีย์นี่หมดอันอันเทนาเนี่ยกลับมาหลาย
มาแต่ยันตนาโอ้
อ่า
มาอเมริกาต่อ
มาอเมริกาต่อ
โอ้
มายามพี่น้องเลย
อ่า
อืมยามพี่น้องมาเลยเนาะ
ย่ามพี่น้องมาเลย
โอ้
มันอยู่เลย
โอ้ยคนเฮาน้องคนลาวเฮาก็แตกในช่วงนั้นแตกบ้านแตกเมือง ย้ายกันไปคนละแห่งทำเกินกันเป็นเพลงร้องเพลงไทยดำเลย
ยาวเป็นคนแรง
พวกผมมีบ้าน
อ่า
พอตอนเด็กน้อยบ่มีบ้านมีเมืองคันพวกมีบ้านเขาบ่มา
แม่นี่เด้
เนี่ย
คันมีบ้านก็พอขาย
พ่อก็ขาย พ่อคอยขายเอาสวรรค์ แล้วนี่
อ่า พอขายเดี๋ยวจะอยู่ให้ยังเนาะ
เว้ยก็พ่อขายสวรรค์
แม่นั่นอยู่ในเมืองตะกี้นอกเขตห้องแถวขายเบิดแล้วไปหนีเจียงนะ
อ้าว แน่มาคนนี้
คนจีนคนนี้ยังนะหนีจากเมืองปากเซ่ขาย
ลูกจะลูกจะของขายประเทศมัน
<laughs>
มันมัน
ใช่ไหม
คันจะขายบ้านเนี่ยอยู่ให้หยัง
อ่า
หนีตัวไปหาซื้อดินใหม่อยู่ได้วะ
ของขายประเทศจะมาอยู่อเมริกา
เออ
อ่า
ขาย
อ้าว
ขายก็ซื้อ
อืม นี่แหละขายบ้านขายเฮือนแล้วก็จังได้มาอยู่ในอเมริกาอ่า
เอาจะได้ก็ตามเด้อ หักแพงกันเด้อ หักแพงกัน
หักแพงกันเด้อเพิ่นว่า
เออ
อ่า พี่น้องคนลาวเฮานะผู้อยู่ไกลอยู่ไกล
จะได้
ระวังเด้
เนาะ
ก็ตามหักแพงกันเด้อ
อ ระวังเด้อพ่อเอ้ย
ไผมาแบบใดก็
ระวังขายประเทศระวังเด้อแต่ขายสอนคนยังยากอยู่
อ่าคอมเมนต์กันมา
อ่า
โอ้นั่นเป็นการเว้าหยอกกันเด้อ่าเว้าเล่นเว้าอยู่ในอ่า
อ๋อ
เพิ่นว่าคือกันนั่นแหละก่อนจะได้คนลาวเฮาเป็นหยังจังสิได้มาอยู่อเมริกาหลายปานนี้นี่
เราไปขายประเทศมันบ่ได้ เขามา
อ่า
ก็ย้อนว่า
เขาเขามามาถามเด้อ
พ่อแม่รุ่นพ่อแม่พุ่นเนาะ
รุ่นรุ่นพ่อแม่เออบ่แม่นรุ่นนะ
บ่แม่นรุ่นเฮารุ่นพ่อรุ่นแม่พุ่นน่ะ รุ่นพ่อรุ่นแม่พุ่น
เรา
อ่า
เฮาก็บ่ฮู้จักว่ามันเกิดหยังขึ้นเพิ่นก็ขายบ้านขายเฮือนแล้วก็หัว
รุ่น รุ่นผู้ใหญ่นะ
ขายบ้านขายเฮือนพาไปกันไปไสนี่
อืม
หนีแล้วว่าซั่นขายบ้านแล้วก็หนีตัวเนาะ
อ่า
เออหนีไปอยู่บ่อนอื่นบ่นะบ่อนไหนเฮาสิมีบ้านอยู่เฮือนนอน ก็จำเป็นแต่จังได๋ว่ามาอยู่ในอเมริกาพุ่นดนมาแล้วท่านผู้ชมสี่สิบกว่าปีแล้วมาอยู่ในอเมริกานี่บ่แม่นสิมามื้อนี้มื้อวานนี่ได
สี่สิบสาม
มาแต่ยังน้อย
สี่สิบสามปี
อ่าไผก็ เออคือรุ่นนี่แหละเพิ่นนี่ก็มาแต่อายุยี่สิบห้าปีนี่ยี่สิบสองปีไอ้เฮิมนี่มาตอนอายุจักปี
สิบแปด
สาวเก้า
ยี่สิบเก้าโอ้ยมาไกลแน่เฮิมอ่า
สิบแปด มันสิบแปดวะ
ข่อยมาปีนึงก็ร้อยอ่าเจ็ดสิบเก้าหั่นข่อยมีแต่อายุสิบสองปีมาไทย
อ่า
อ่าข่อยก็บ่จักหยังคือกัน เออเขาเรียนปห้าเด้
ม่วนเฮาบ่จักหยังนะม่วนเฮา
อ่าบ่จักเออก็คือกับเบารับเว้าหั่นแหละ
อ่า
เออว่าเห็นพอขายบ้านแล้วก็ห่วยสิอยู่หยังเนาะ
อ่า
อ้าวธรรมดาคนเนี้ย
ง่ายตัว พอว่าไปลูกเอ้ยหนีไหนว่าซั่นขายบ้านขายเฮือนไหนแต่มันห่วยออกเดินทางแล้วนะว่ะ
ขายบ้านเขาหนีเรื่อง ไปใส่
เออไปหาที่ดินซื้อดินบนไม้ได้อยู่น่ะ อืม
คันเบี้ยเก่ากับป้าเพราะเขาป้าเฮาล่ะ
อ่า
Aló, sapo.
¿Qué pasa, mi Seri?
Ya.
Aquí, aquí no bueno.
¿Por qué no bueno?
สี
เว้ยเอ้ย
ภาษาแม็กไหลมาอีกแล้วพี่น้อง
bueno.
Mucho agua.
นะเพิ่นเว้าภาษาแม็กเด้อภาษาสเปนเด้อท่านผู้ชมนั่น
Sí.
Hey, hey,
No,
Mucho tabaco ไม
hell no.
no trabajo.
่
Mu-
อ่า Tiene lo fácil, amigo.
hey, no.
Mu- mucha agua, no trabajo, mucho, mucho borracho, Juan.
Mucho chacha.
Mucho dinero.
Mucho borracho, yesterday, yo, yo no go.
No, mucho cha cha cha.
Me, mi tiene México aquí.
<laughs> ฮ่านานไหน
Aquí no.
มีเรื่องได้กันเบา
Ah, mucho.
เบาเอากันมาเลยมีมีอเมริโกอันนา
Hey,
คนอ่าแม็กเขาโทรมาว่าเป็นภาษาสเปนได้ถามผสม
that that's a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  lot of people.
คนลาวเฮามันก็มีหลายได้มาตกอยู่ในนี่นอกเท็กซัสเนี่ยนะ
Mucho kacha kacha.
¿Dónde? Pennsylvania.
โมแมนเว้าตั้งแต่ภาษาลาวภาษาอังกฤษไหน
Mm. Okay.
อยู่แพนซิลเวเนีย
ภาษาสเปนก็เว้าได้
อยู่แพนซิลเวเนีย
¿Dónde, dónde la Pittsburgh, Pennsylvania?
Yeah.
Pennsylvania, reading, reading.
Oh, Pennsylvania.
Raining.
Good.
Yeah.
Good.
So you don't have to work. Raining, you stay in a hotel.
Yeah. <laughs> Yeah.
Yeah, cabeza, amigo.
El motel, right now, motel, mucho rent.
Mucho rain, ¿eh?
Mucho bien. บอกซะ เลยบอก
Me, me, mi tiene México aquí.
ซะเลย
Mucho kacha kacha, bro. Mucho kacha kacha.
Yeah, mucho rent, the West.
No, hell no. No, no, bueno. Mucho kacha kacha.
<laughs> Mucho, mucho, mucho borracho.
Mucho, uh, yeah, mucho kacha kacha, yeah.
Pilipi, Pilipi.
See, hell no.
Yeah. No work is good for you.
Yeah.
No walking, no walking.
No like it, no like it working.
<laughs>
Hell no.
Sí, está bien, está bien, sapo, está bien.
มัน
Ahorita mi teléfono por
หมู่ของเพิ่นโทรมาแต่เพนซิลเวเนียพุ่น
Sí, ok,
ฝนตกว่าซั่นบ่ได้เฮ็ดเวียก
ok.
เออวินี่
อ่าโทรมาแต่เพนซิลเวเนียฝนตกว่าซั่นบ่ได้เฮ็ดเวียกนอนอยู่
Kan mun
ผมบ่ได้เฮ็ดเวี
โรงแรม
ยก
kan mucho kacha kacha ไม่รู้เลย
อ่า
mucho kacha kacha.
เฮา ลิ้น ลิ้นผาย่างเลยมันน่ะ
เออ
อยู่บ้านเฟี้ยว
อ่าก็ได้เงินไปเรียนนอนซื่อๆกับพ่อตัว
คอยคอยคอยบ่ได้หยังไปอยู่บ้าน
เออ
เพิ่นเขาอยู่โรงแรมอยู่หั่นเขาได้
ก็ได้เออเออเพิ่นไปทำงานมาอืม
แต่ว่าเขาก็เมาคือกันนะ
อ่า
อ่าเมากินบาร์บีคิวบาร์บีคิวกัน
โอ้ยอมมันละ
อ่า
เขา
ไหนคนลาวเฮาแม่นว่าสิเว้าได้แต่ภาษาอังกฤษภาษาลาวได้ท่านผู้ชม
เอาเขามาจากขากัน
มาอยู่นี่ปนใส่
เนี่ยเป็น
ปนใส่กับอันน่ะคนแม็กเนาะเม็กซิกันแม็กมานวลแม็กใส่กันอ้าวเออบ่จักว่าไผเป็นไผเลยได้บาดนี่นะเออตะกี้ก็ไม่ได้เฮิมหรอกสอนข่อยไม่ได้หยังก็อันน่ะ
นะ
What is your name หญ้าหลังคา
อ่าเนี่ยนะครับ
ยาลังค่ามาเกี่ยงหวะ
บ่
บักสโม
ฮะ
บักสโม
มักซึโมบ่
โอ้
ยาลังค่า
อะไร
ไอ้ยังเพิ่นก็ กำมังสัญญามา
อ่า
ก็มั่งก็มั่งยังสมาเพิ่นว่า <laughs> อย่างงี้เพิ่นได้ภาษาแม็กมาสอนเลย
กำมาสัญญามาจะซื้อ
กำมังสัญญามาอ่า
จะซื้อหยัง
ญาลังค่าเพิ่นว่าญาลังค่ามาเกี้ยงว่าซะ <laughs> สอนกัน <laughs> เพิ่นได้ภาษาแม็กมาสอนเลยได้ตะกี้เออ
ผีบ้า
อ่า ห่วยได้ภาษาแม็กโอเคได้เนาะห่วยเจ้าเว้าได้สบายได้เนาะ
ข่อยมันโอเคของอันนี้
เออ
แต่ว่าข่อยบ่ได้ไปนะ
มา มาแม็กนวลแม็กสะดดอ่า
อ่า เจ้าสิมาประเทศไหนข่อยก็
เว้าไปนำได้
บอกไปนำไรแต่ว่าเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่
อ่า เออก็เอา
เราเขาพลิกเขาพลิกเขาพลิก
อ่า
อ่า
เองเขาพลิกเลย
อ่าหมายเข้าไปแต่คนเข้าใจเออนอกกันใส่เวียกกันไหนก็หัวเข้าใจแล้ว
เขาพลิก
Yes no เลย เอาเรียน no way no อ่าแต่ละ
อ่า อ่า
เขาภาษาเวียดเขาดีไว้อยู่ดีดีตับตับรู้หรอดีตับตับ
อ่า
เจ้าเจ้าบ่ดีตับตับ
อ้าวนี่เราkhông có tiền đi ăn phở rồi.
ได้
งานฟื้น
ต้องคอยไปดีตับเลย
โอ้ยเขาว่าตัวนั้นเด้ คอยว่าคอยนามเวียดปากเซ่มันก็ต้องภาษาเวียดเขาก็เว้าได้ลุงตุงลังตังตำใบตำบาก็ว่าลุงตุงลังตังตำใบตำบาตำใบตำบามีภาษาเวียดแท้ลุงตุงลังตังบ่มี
อ่า ไม่แท้ จำไปจำมาแว่
อ่าอ่า
ดีคงดีคง
คน
เซ่อๆซ่าๆ
ดี
อ่า
อ่า
คันดีตับตับเย่ดี
อ่า
อันนี้อันนี้นะดีเดาดีเฮ็ดดีเจ็ดแต่คงดี
คงลีอ่า
บ่ no no ดีตับตับดีตับตับ
แล้วก็ ไปใช้ไปไล่ไปตายแล้วเขาก็ไป
ดี บ่ดีตับตับ
อ่า
อ่า
ดีตับตับสาม
คอยคอยจื้ออยู่ว่าคันน่ะตดลาวน่ะเหม็นตดเวียดกูด
เจ้าเคยถามเขาว่าดีตับยัง
อ่า
Tốt ao đi hả?
บ่นั่นดีตับตับ
หาคลิปนี่ก็ยาวมาแล้วท่านผู้ชมเว้าร่วมกันเนาะเว้ากันม่วนซื่อๆเด้อท่านผู้ชม
เออ
อ่าอันนี้มันก็เป็นภาษาเนาะภาษาคนลาวเฮาเฮียนฮู้ง่ายๆท่านผู้ชม
ได้บ่ดี
เฮียนมานำกวดเหล้ากวดเบียร์บ่หรือว่าเฮียนมาในโหมดใดก็บ่ฮู้อ่าโอกาสหน้าเจอกันใหม่เนาะท่านผู้ชมอ่า
เคยถามเขาบอก อันนี้ตับตับยังดีตับ เอาก็ดีตับตับ
ความสุขจงมีการผู้ชมทุกท่านอ่าบายพ่อบ้านอ่าบายบายบายเออพอกันใหม่บาย
โอเคโอเคบายแม่ เออโชคดี